สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงอาการที่บ่งบอกของการเป็นเส้นเลือดขอดนะคะเพื่อนๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วเส้นเลือดขอดเนี่ยไม่ควรมองข้ามนะคะเพราะว่าเป็นภาวะที่บางทีถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะดังนั้นนะคะวันนี้จะมีอาการที่บ่งบอกว่าเราเป็นเส้นเลือดขอดแล้วหรือยังนะคะอาการแรกนะคะก็คือการมองเห็นเส้นเลือดนะคะคดเคี้ยวหรือนูนขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นบางทีเนี่ยบางคนก็ไม่เห็นค่ะแต่ว่าถ้าเราสังเกตว่าเส้นเลือดมันเริ่มคดเคี้ยวหรือนูนขึ้นเนี่ยนะคะก็แสดงว่าเราเริ่มเป็นเส้นเลือดขอดแล้วค่ะนะคะอาการที่2ก็คือเรามีเส้นเลือดปรากฏเป็นสีม่วงเข้มนะคะหรือสีฟ้านะคะเป็นใยแมงมุมเป็นใยตะข่ายเนี่ยก็แสดงว่าเราเริ่มเป็นเส้นเลือดขอดประเภทตื้นๆแล้วนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะเราเริ่มมีอาการปวดขานะคะ ปวดกล้ามเนื้อหนักๆขานะคะหรือมีอาการเมื่อยล้าขาค่ะซึ่งอาการนี้มันจะเป็นอาการนำที่บอกในตอนต้นเลยค่ะว่าเราอาจจะเริ่มเป็นเส้นเลือดขอดแล้วก็ได้ค่ะหรือบางคนค่ะจะมีอาการบวมรอบขาบริเวณส่วนล่างนะคะ หรือมีอาการปวดเมื่อนั่งหรือยืนนานๆค่ะเพื่อนๆนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะอยากบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะอาการเริ่มต้นที่บอกมาเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่เหมือนอาการเส้นเลือดขอดเลยอย่างเช่นเป็นตะคริวตอนกลางคืนเนี่ยก็เป็นอาการเริ่มต้นที่เป็นอาการนำที่บอกถึงว่าเราอาจจะเป็นเส้นเลือดขอดแล้วก็ได้นะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะถ้าเป็นมากๆเข้าขาเราจะเริ่มมีสีดำนะคะผิวหนังเราจะเริ่มดำคล้ำบริเวณปลายขานะคะแล้วถ้าเป็นมากๆผิวหนังเราจะเริ่มอักเสบค่ะแล้วก็เป็นแผลพุพองบริเวณใกล้ข้อเท้าอันนี้แสดงว่าเราเป็นมากแล้วนะคะนี่คืออาการบ่งบอกว่าเราเป็นเส้นเลือดขอดค่ะคราวนี้มาถึง3วิธีในการดูแลนะคะแล้วก็ป้องกันในการเกิดเส้นเลือดขอดค่ะวิธีแรกนะคะก็คือในเรื่องของการปรับพฤติกรรมค่ะอย่างที่บอกว่าเส้นเลือดขอดเนี่ยเราสามารถป้องกันการเกิดได้ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราโดยเฉพาะพฤติกรรมในเรื่องของการที่เราจะไม่ยืนหรือนั่งนานๆค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าการยืนหรือนั่งนานๆเนี่ยมันส่งผลทำให้เลือดเนี่ย ไปลงไปข้างล่างไปกองที่เท้าเยอะนะคะแล้วไหลเวียนกลับได้ไม่ดีดังนั้นเนี่ยการยืนหรือนั่งนานๆเนี่ยถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนอริยบทได้นะคะเพื่อนๆก็จะเท่ากับเป็นการป้องกันนะคะไม่ให้เกิดเส้นเลือดขอดได้ค่ะแล้วก็รองเท้าค่ะรองเท้าของเรานะคะโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะคะไม่ควรสวมใส่รองเท้าส้นสูงเป็นระยะเวลานานๆค่ะเพื่อนๆเพราะว่าการใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ยนอกจากเสีย ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็อาจจะทำให้เราเกิด เส้นเลือดขอดได้ตามมาค่ะดังนั้นนะคะก็ลองปรับเปลี่ยนรองเท้าหรือเอารองเท้าไปเปลี่ยนได้ค่ะไม่ควรใส่นานทั้งวันใส่รองเท้าส้นสูงนานทั้งวันนะคะแล้วนอกจากนี้ก็คือการปรับในเรื่องของการรับประทานอาหารค่ะมีอาหารบางอย่างค่ะที่ช่วยทำให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดของเราดีขึ้นก็อย่างเช่นดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยค่ะซึ่งจะส่งผลทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยแข็งแรงได้ค่ะหรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะก็จะส่งผลทำให้หัวใจแล้วก็หลอดเลือดเราแข็งแรงเมื่อหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเราแข็งแรงเนี่ยเขาก็จะส่งผลทำให้การไหลเวียนต่างๆของเราดีขึ้นนะคะแล้วก็จะส่งผลทำให้การทำงานของระบบต่างๆรวมทั้งหลอดเลือดดำด้วยเนี่ยก็ดีขึ้นได้ด้วยค่ะเพื่อนๆดังนั้นนะคะเราก็ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินอาหารด้วยนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ควรกินอาหารที่มีวิตามินซีสูงที่จะช่วยทำให้หลอดเลือดของเราแข็งแรงค่ะ อาหารที่มีวิตามินซีสูงก็อย่างเช่นผลไม้รสเปรี้ยวอย่างมะขามป้อมอย่างฝรั่ง อย่างมะนาวอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพื่อนๆก็ลองหามารับประทานดูนะคะแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นพฤติกรรมที่สำคัญที่จะช่วยทำให้เส้นเลือดขอดหรือป้องกันการเกิดเส้นเลือดขอดก็คือการออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆการออกกำลังกายโดยเฉพาะการวิ่งของเรานะคะหรือการเดินในวัยอย่างเราอาจจะเป็นการเดินเร็วนะคะเพื่อนๆเขาก็จะช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดนะคะระบบหลอดเลือดของเราเนี่ยทำงานได้ดีค่ะแล้วก็เป็นการป้องกันการเกิด เส้นเลือดขอดได้ด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะเป็นการทำให้ไขมันส่วนเกินต่างๆของเราในร่างกายของเราหายไปนะคะแล้วก็ส่งผลทำให้ระบบ หัวใจและหลอดเลือดแข็งแรงด้วยแต่การออกกำลังกายที่ดีอย่างที่รุ่งต้องเน้นย้ำทุกๆครั้งก็คือควรมีอาการออกกำลังกายทั้ง3อย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio ค่ะที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วแล้วก็แรงขึ้นหัวใจและปอดแข็งแรงขึ้นนะคะก็ออกกำลังกายประเภทนี้ประมาณ30นาทีนะคะ 3-5 วันต่อสัปดาห์นะ ครั้งละ30นาทีก็จะช่วยแล้วค่ะนะคะหรือบางทีนะคะสำหรับเส้นเลือดขอดเนี่ยอาจจะแค่วัน2ครั้งต่อสัปดาห์นี่ก็เป็นการป้องกันได้แล้วค่ะเพื่อนๆนะคะแต่จะให้ดีก็ควรมีการออกกำลังกายที่ควบคู่กันอย่างเช่นการออกกำลังกายแบบ weight training นะคะเพื่อนๆส่วน weight training เนี่ยมันจะเป็นการเกร็งนะคะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นซึ่งกล้ามเนื้อที่สำคัญในส่วนที่จะช่วยให้เลือดเนี่ยไหลกลับซึ่งเส้นเลือดขอดเราจะเห็นบริเวณขาเยอะใช่ไหมคะเพื่อนๆถ้ากล้ามเนื้อเราอ่อนแรงเนี่ยนะคะมันก็จะส่งผลทำให้การไหลเวียนกลับของหลอดเลือดดำเนี่ยไม่ดีด้วยดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายที่ช่วยกระชับทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยด้วยค่ะที่จะส่งผลทำให้เราสามารถป้องกันการเกิดเส้นเลือดขอดได้ค่ะอันนี้คือการปรับพฤติกรรมที่เป็นการดูแลในข้อแรกนะคะข้อที่2ก็คือการใส่ถุงน่องประคองนะคะหรือการใส่ชุดที่กระชับกล้ามเนื้อ ก็จะมีส่วนช่วยทำให้การทำงานของ เส้นเลือดหลอดเลือดต่างๆเนี่ยดีขึ้นได้ค่ะเพื่อนๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถุงน่องหรือถุงเท้าที่ออกแบบมาเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นถุงเท้าที่มีแรงกดค่ะแต่สำหรับเบลลีสของเรานอกจากเป็นถุงเท้าที่มีแรงกดแล้วเนี่ยนะคะต้องขออนุญาตแนะนำค่ะก็คือเขาจะมีไฟอินฟราเรดด้วยค่ะที่จะช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดรวมทั้งเลกกิ้งของเรานะคะ เลกกิ้งของเราเนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อที่จะช่วยกระชับกล้ามเนื้อแล้วก็กระชับที่ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีนะคะก็จะส่งผลทำให้การไหลกลับของเลือดเนี่ยดีขึ้นแล้วก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะรวมทั้งผลพลอยได้อีกส่วนหนึ่งที่สุภาพสตรีน่าจะชอบก็คือทำให้เรียวขาสวยด้วยค่ะดังนั้นนะคะถ้าใส่เป็นประจำต้องเน้นว่าต้องใส่เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆถึงจะได้ผลค่ะนะคะแล้วต่อไปก็คือการรักษาถ้าเป็นมากแล้วนะคะอาจจะต้องรักษาด้วยยาหรือการผ่าตัดค่ะเพื่อนๆตรงส่วนนี้นะคะเราก็จะไม่ได้พูดในส่วนลงรายละเอียดในส่วนนี้นะคะเพราะเป็นหน้าที่ของคุณหมอค่ะเพราะว่าแต่ว่าหลังจากผ่าตัดหรือรักษาด้วยยาก็ตามเนี่ยเราก็ควรสวมใส่ถุงน่องกระชับถุงเท้ากระชับรวมทั้งชุดกระชับพวกนี้เนี่ยด้วยนะคะหลังจากที่เราผ่าตัดไปแล้วนะคะดังนั้นนะคะเพื่อนๆการดูแลการป้องกันเนี่ยสำคัญมากกว่าที่จะให้โรคเนี่ยมันลุกลามมากขึ้นนะคะดังนั้นถ้าเพื่อนๆนะคะสามารถ ดูแลตัวเองได้ตั้งแต่ที่เขาไม่เกิดอาการก็จะเป็นการดีมากที่สุดค่ะถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากในวันนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆลุงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราในทุกวันด้วยนะคะสำหรับรายการ Bellys Healthy นะคะ Bellys เพื่อนสุขภาพที่เราจะมาพบเพื่อนๆทุกๆวัน นะคะในตอน 6 โมงเย็นนะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ